สวัสดีครับ วันนี้ จะมาสอนคุณแม่ ทำการ ขยาย หลังจากผ่าตัดข้อเข่านะครับ นี่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ก็เป็นถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่สวยครับ สวยงามมาก อีกโรงพยาบาลหนึ่ง นะครับ แต่ ชื่อก็ดูทะแม่งทะแม่งอยู่นะครับ แต่ก็ พอไปอ่านประวัติแล้วเราก็จะเข้าใจว่าโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช เพราะท่าน เป็น ผู้มีคุณกับทางจังหวัดสุพรรณบุรี นี่ก็ ด้านทิศตะวันตกด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำท่าจีน ฝั่งโน้นฝั่งตะวันตก นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งตัวเมือง ก็มีโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเนี่ยครับผม บรรยากาศดีครับด้านหลัง แต่ช่วงนี้อากาศร้อนมาก ก็แม่ก็พักอยู่ตึกพิเศษ ชั้น 5 ก็ขึ้นลิฟต์ไปครับ ก็สุขสบายครับ ที่นี่ เจ้าหน้าที่บุคลากร ดีมากเลยครับ นี่ก็จะทำกายภาพให้แม่จากที่หมอเขาสอนไว้ นะครับ ก็ให้ออกซิเจนเนื่องจากแม่เนี่ยปอดแฟบถ้าเกิดอะไรมากๆออกกำลังกายจะเหนื่อยเร็ว เลยต้องสวมให้ออกซิเจน แล้วก็ค่อยงอท่านี้คือ ขยายกล้ามเนื้อบนด้านบนนะครับ ก็ดันเข้ามาเท่าที่จะดันได้ พยายามดัน ช่วง ผ่าตัดใหม่ๆถึง 2 อาทิตย์แรกนี่ต้องพยายามถึง 3 เดือนถ้าเกิดยืดไม่ได้ก็คือยืดไม่ได้งอไม่ได้ก็คืองอไม่ได้แล้ว เราต้องพยายามนะครับ ถึงจะเจ็บถึงจะปวดเห็นแม่เจ็บปวดก็คุยนู่นนู่นนี่นี่นี่ แล้วก็พยายามยืด พอ ทำเนี่ยท่าเนี้ยก็ทำค้างไว้เจ็บครับเจ็บน้ำตาไหลก็ต้องทน เราเข้าใจครับ เนี่ยแล้วค้างไว้ นับ1ถึง15 วิแล้วก็ค้างทำ15 ครั้ง เซตหนึ่ง เซตหนึ่งก็ยืดนี่ก็ด้านขาด้านล่างครับ ยืดเอ็นด้านล่าง ยืดกล้ามเนื้อด้านล่าง ก็พยายามให้เขายืดไปแล้วจะปวดถ้าเกิดยืดได้ในหัวก็จะงอได้ ต้องพยายามให้ขาชิดไว้เนี่ยพยายามบอกแม่ว่าเนี่ยแม่ให้ด้านล่างเนี่ยตึง ตึงด้านล่างถึงจะถูกวิธี แล้วก็ดัดตัวเข้ามา ครับเนี่ยครับ งอตัวให้ได้เป็นมากที่สุดคือถ้าเกิดได้ผลนี่คือปวดกล้ามเนื้อด้านล่าง เอ็นด้านล่างเนี่ยด้านล่างหัวเข่าเนี่ยถือว่ายืด มันก็จะยืดได้งอได้ ต้องดัดต้องทำกายภาพฟื้นฟูเพราะแม่ไปทำกับนักกายภาพบำบัดไม่ได้ เนื่องจากปอด แฟบแล้วก็ไปก็คอยเป็นลม เราก็ต้องมาช่วยแม่ตรงเนี้ย ก็บอกแม่ว่ามันจะงอได้ เข่าชิดไว้เข่าชิดตึงให้มันตึงด้านกล้ามเนื้อด้านล่าง ถึงจะได้ผลดี หลายต่อหลายท่านก็พยายามทำ ผมยังนี่แม่ถือว่าแม่ดีนะยืดได้ขนาดนี้ผมยืดไม่ถึง ข้อเท้าเลย แม่เขาทำได้ดีกว่าผมครับ แล้วกดช่วย ยืดทุกวันทุกวัน ผมก็ต้องช่วยแม่ทำ ครั้งหนึ่ง15 เซต ออกกำลังกายแล้วก็เป่าปอดด้วยแม่เป่าปอดด้วยเครื่องเป่าปอด ก็จะให้ปอดขยายตัว เนี่ยครับผมเนี่ย ยืดยืดแล้วรู้สึกตึง ใต้ท้องเข่า โน้มตัวลงไปให้ขาตึง ให้ทนไว้ เอาปวดพอทนได้ ปวดพอทนได้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานบุคลากรด้านสายแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยายมราชโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับ